ผมใช้เครื่องชาร์จไฟตัวนี้นะครับ เครื่องชาร์จไฟตัวนี้นะครับ เป็นชาร์จ 12 โวลต์ได้ 6 โวลต์ได้นะครับ ตอนนี้เขากำลังไล่ระดับอยู่นะครับ 180 เช็คไฟอยู่ ต่อขั้วเสร็จสับเรียบร้อยเดี๋ยวจะชาร์จทิ้งไว้ 1 วันนะครับ วันนี้ก็เวลาบ่ายโมงนะครับ เดี๋ยวดูอีกทีประมาณสัก 3 ทุ่มนะ บ่ายโมงถึง ประมาณเที่ยงครึ่งครับ เดี๋ยวสัก 3 ทุ่มเราค่อยมาเช็คอีกทีนึง เดี๋ยวรอดูกันนะครับ ว่าเก็บไฟอยู่ไหม อันนี้กำลังไฟกำลังสตาร์ทกำลังเริ่มนะครับ เดี๋ยวเช็คอีกทีว่าไฟเข้าเท่าไหร่นะครับ เช็คว่าไฟเข้าเท่าไหร่ มาดูนะครับ อันนี้ไฟชาร์จนะครับ ไฟชาร์จมี 13 โวลต์นะครับ 13.4 13.5 13.8 13.9 14 โวลต์ อันนี้กำลังไฟออกนะกำลังไฟที่เข้าไปชาร์จในแบตเตอรี่นะครับ พอชาร์จแบตเตอรี่เสร็จในแบตเตอรี่มันก็จะมี 12 โวลต์ 12 โวลต์กว่านะฮะ 12 13 12.5 12.8 เนี่ย หรือ 13 โวลต์หรือไปใช้งานได้นะครับ ถ้าไม่ถึงนี้ก็ไฟกำลังไฟอ่อนอยู่ กำลังไฟชาร์จ 14.2 นะครับ ปล่อยทิ้งไว้เลยครับ จนถึง 3 ทุ่มนั่นแหละครับ ค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งว่าจะมีไฟเหลือเท่าไหร่ครับ
จากการที่เราเติมน้ำยาแล้วก็ชาร์จทิ้งไว้นะครับ ผมชาร์จทิ้งไว้ 2 วันแล้ว วันนี้ก็มาเช็คแบตดูนะครับ ว่าแบตมีเท่าไหร่นะครับ ว่าเก็บไฟอยู่ไหมนะมาดู เดี๋ยวหาวิธีจับขั้วก่อนนะครับ มือเดียว เอาแล้วนะ จิ้มขั้วแล้วนะครับ มาดูที่มิเตอร์ ตอนนี้ไฟได้แค่ 10.2 เองครับ 10.2 เท่ากับ ยังเก็บไฟไม่อยู่นะครับ เก็บไฟไม่อยู่ ก็เลยวันนี้ ลองใหม่เติมน้ำกลั่นนะครับ เติมน้ำกลั่นก็คือ ลอกออกมาแล้วก็เปิดจุกเนี่ยครับ เติมน้ำกลั่นบริสุทธิ์ลงไปนะครับ น้ำกลั่นบริสุทธิ์ลงไปนะครับ จนเต็มแต่ละขั้วนะครับ เดี๋ยวก็มาลองชาร์จใหม่นะครับ มาลองชาร์จกันดูอีกทีนึง ว่าจะเก็บไฟอยู่ไหมนะครับ ถ้าไม่อยู่คราวนี้ก็คือจบแล้ว นะ น้ำยาฟื้นฟูคือจบแล้ว ช่วยไม่ได้ เดี๋ยวมารอดูนะครับ รอดูคลิปหน้านะ เดี๋ยวผมจะ มาถ่ายคลิปหน้าให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ